โพสต์ล่าสุดอั้มพัชราภาหลังตัดสินใจโทรไปขอโทษแมท เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสใหญ่ที่หลายๆคนกำลังจับตามองถึงเรื่องราวความรักของนางเอกซุปตาเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อและหวานใจหนุ่มสุดหล่อไฮโซโพกประธานวงพรประภานั่นเองต้องบอกเลยว่าตอนนี้กระแสการเลิกราของซุปตาคนดังและไฮโซหนุ่มอั้มพัชราภากับไฮโซโพกหลังจากที่นางเอกสาวแมทภีรนีย์ถูกโยงเข้าไปเอี่ยวด้วยหลังไปปาร์ตี้ด้วยกันซึ่งก็ยอมรับว่ามีการจับมือกันนิดหน่อยไม่ได้เกินเลยและทางด้านพี่เอสุภาชัยผู้จัดการส่วนตัวของสาวอั้มออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวอีกว่าตนแค่รู้สึกว่าการที่มีคนจูงมือกันไปหลายๆจุดจูงไปห้องน้ำจูงมาในร้านฝ่ายชายก็ไม่ผิดเพราะตอนนั้นได้เลิกกับอั้มแล้วแต่มันเร็วไปแค่3อาทิตย์เองต่อมาทางด้านสาวแมทภีรนีย์ก็ได้โพสต์ข้อความว่าพี่เอสุภาชัยและสาวอั้มพัชราภาได้โทรมาขอโทษตนเองแล้วและทางด้านสาวแมทเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรล่าสุดอั้มพัชราภาได้โพสต์ภาพรับประทานอาหารกับเพื่อนๆพร้อมข้อความว่ามาทานร้านน้องรัก @shibuya_omakase เปิดมา2เดือนเพิ่งมีโอกาสมาทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาให้กำลังใจและคอมเมนต์กันมากมาย